ฮอนด้าเปิดตัว All New Scoopy ชูคอนเซปต์ Fun District มันให้สุดเวย์ ฟังก์ชันทันสมัยครบครัน ตอบโจทย์ความ fun ทุกไลฟ์สไตล์ เอ พี Honda ตอกย้ำความเป็นผู้นำตลาดรถจักรยานยนต์ไทยอีกครั้ง ด้วยการเปิดตัว All New Honda Scoopy รถแฟชั่น เอ ที โมเดลใหม่ล่าสุด ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นภายใต้คอนเซปต์ Fun District มันให้สุดเวย์ ผสานความสมบูรณ์แบบของดีไซน์ใหม่ สไตล์โมเดิร์น และเทคโนโลยีเพื่อการขับขี่อย่างลงตัว โดยรถรุ่นนี้มีทั้งหมด สาม สไตล์ ประกอบด้วย Club สิบสอง ที่มาพร้อมสีสันแบบไม่สมมาตร แตกต่างไม่เหมือนใคร ในขณะที่ Prestige ให้ความเรียบหรู แต่มีลูกเล่นจาก emblem สี copper เพิ่มมิติอย่างมีชั้นเชิง และ Urban ที่จัดจ้านในสีสันเต็มไปด้วยความสนุกสนาน All New Scoopy มาพร้อมกับสมรรถนะที่เหนือชั้นกว่าเดิม จากการพัฒนาเครื่องยนต์ให้ตอบสนองการขับขี่ให้ทันใจมากขึ้น ในขณะที่เฟรมรถก็ได้รับการพัฒนาใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีการผลิตแบบเดียวกับรถยนต์ ส่งผลให้ตัวรถมีน้ำหนักเบาลงถึง ห้า กิโลกรัม และมีความคล่องตัวในการขับขี่มากขึ้น ไฟหน้าใหม่ Modern Ring แอล อี ดี Headlight เต็มวงเห็นชัด ส่องสว่างแต่ไกล ไฟท้าย แอล อี ดี โค้งมน เรือนไมล์ดีไซน์ใหม่ แสดงข้อมูลครบครัน ล้อแม็กขนาด สิบสอง นิ้ว ดีไซน์ใหม่แบบก้านคู่ ลงตัวกับยาง tubeless หน้ากว้าง ยึดเกาะถนนดีเยี่ยม ถังน้ำมันความจุ สี่จุดสอง ลิตร ให้ความสนุกกับการขับขี่ได้ไกลกว่าเดิม All New Honda Scoopy มาพร้อมเครื่องยนต์ใหม่ อี เอส พี New Generation ขนาด หนึ่งร้อยสิบ ซีซี หัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ให้อัตราเร่งติดมือ ขับขี่สนุกยิ่งกว่า และให้อัตราประหยัดน้ำมันสูงถึง ห้าสิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร จากการทดสอบภายใต้มาตรฐานไอเสียระดับ เจ็ด โดยสถาบันยานยนต์เฟรมใหม่ อี เอส เอ เอฟ Enhanced Smart Architecture Frame ผลิตด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง ด้วยการปั๊มขึ้นรูปแบบเดียวกับรถยนต์ ให้ความแข็งแรงทนทานและมีน้ำหนักเบา โดยตัวรถมีน้ำหนักรวมลดลงถึง ห้า กิโลกรัม ทำให้ควบคุมรถง่ายขึ้น มีความคล่องตัวสูงกว่าเดิม นอกจากนี้ยังให้ความสะดวกสบาย ด้วยช่องเสียบชาร์จโทรศัพท์แบบ ยู เอส บี Socket พร้อมที่แขวนสัมภาระ Rotation Hook แบบพับเก็บและล็อกได้ เสริมความพรีเมียมยิ่งขึ้น ด้วยกุญแจรีโมทอัจฉริยะ Honda Smart Key ครั้งแรกในคลาสรถแฟชั่น เอ ที หนึ่งร้อยสิบ ซี ซี ส่งสัญญาณแจ้งตำแหน่งตัวรถ และป้องกันการโจรกรรม พร้อมกล่องเก็บของ U-Box ความจุ สิบห้าจุดสี่ ลิตร บรรทุกสัมภาระได้อย่างจุใจ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจ All New Honda Scoopy ติดต่อได้ที่ศูนย์ Honda Wing Center ทั่วประเทศแล้ววันนี้ ในราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้น